สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เรามาทำความรู้จักกับปุ๋ยที่มีความสำคัญมากๆต่อต้นบอนสีของเราค่ะ เราก็จะมีปุ๋ยสองชนิดนี่ก็คือปุ๋ยเคมีกับปุ๋ยคอกค่ะ เรามาทำความรู้จักกับปุ๋ยเคมีกันก่อนค่ะ ปุ๋ยเคมีนี้ก็จะเป็นสูตรเสมอ สิบหก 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 ที่เราใช้อยู่เป็นประจำเลยค่ะ ปุ๋ยเคมีนั้นเขาก็จะมีธาตุไนโตรเจนฟอสฟอรัสค่อนข้างสูง เวลาที่เราใส่เขาจะได้กินทันทีเลยค่ะ ก็จะช่วยให้ใบเขียวต้นงามค่ะ ส่วนปุ๋ยอีกชนิดหนึ่งจะเป็นปุ๋ยคอกไม่ว่าจะเป็นขี้หมูขี้ไก่ใช้ได้หมดค่ะ วันนี้เรานำปุ๋ยขี้ไก่มาให้ชมค่ะ ปุ๋ยคอกถึงแม้ว่าเขาจะได้กินช้า แต่ว่าเขาได้กินนานและทำให้ดินนั้นร่วนซุยส่วนมากเราจะผสมดินปลูกค่ะ หรือเราจะผสมรวมกันไปใส่ก็ได้ค่ะ เวลาที่เราใส่ปุ๋ยเคมีเราควรที่จะใส่แต่น้อย เราไม่ควรที่จะใส่เยอะค่ะ เราจะใส่แค่บางๆก็พอค่ะ เพราะว่า เขามีฤทธิ์ที่แรง เขาจะได้กินเร็วด้วยค่ะ วันนี้เราจะผสมรวมกันเอาไปใส่ต้นบอนสีของเราค่ะ วันนี้เราจะใส่ปุ๋ยคอกที่มีจำนวนที่เยอะกว่าปุ๋ยเคมีค่ะ เราก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ ปุ๋ยทั้งสองชนิดก็จะมีประโยชน์แตกต่างกันค่ะ เราจะนำมาใส่ที่ต้นบอนสีเจ้ากรุงไกเซอร์ในตะกร้าของเราค่ะ เราปลูก มาสักระยะหนึ่ง เรายังไม่เคยที่จะใส่ปุ๋ยเขาเลยค่ะ เราก็จะโรยบางๆค่ะ เราจะไม่โรยชิดโคนต้นค่ะ ปุ๋ยสูตรนี้สามารถใส่ได้ทั้งไม้ดอกไม้ประดับและผักสวนครัวค่ะ เราดูที่โคนต้นค่ะ เราจะใส่เขาแค่บางๆค่ะ เดี๋ยวเราใส่เสร็จแล้วเราจะรดน้ำเขาทันทีเลยค่ะ เขาก็จะได้กินทันทีค่ะ เพียงแค่วันสองวันเราก็จะเห็นความแตกต่างเลยค่ะ ปุ๋ยสูตรนี้ก็จะทำให้ ต้นบอนสีของเรามีก้านที่แข็งแรงใบใหญ่และมีการแตกหน่อที่เยอะมากเลยค่ะ ถ้าเราเอาไปใส่ไม้ดอก ไม้ดอกก็จะออกดอกได้ดีมากเลยค่ะ เราเคยเอาไปใส่ดอกโป๊ยเซียน ดอกโป๊ยเซียนออกดอกมาเยอะมากค่ะ ออกดอกเยอะและสีสวยค่ะ เราควรจะรดน้ำให้เม็ดปุ๋ยเคมีนั้นละลายให้หมดค่ะ เมื่อเขาละลายหมดเขาก็จะดูดซึมไปที่รากขึ้นไปเลี้ยงที่ใบค่ะ ก็จะช่วยให้ใบใหญ่ใบแข็งแรงเลยค่ะ เวลาที่เราปนปุ๋ยเคมีเราก็ควรที่จะเลือกต้นบอนสีที่มีขนาดที่เริ่มใหญ่แล้วค่ะ เราไม่ควรที่จะใส่ปุ๋ยเคมีกับต้นเล็กๆแบบนี้ค่ะ ปุ๋ยต้นเล็กๆแบบนี้เขาก็จะได้กินปุ๋ยคอกตอนที่เราผสมปลูกอยู่แล้วค่ะ เพียงแค่วันสองวันเขาก็จะได้กินบอนสีของเราก็จะมีใบที่ใหญ่และมีสีที่สวยขึ้น เวลาเขาแตกหน่อเขาก็จะแตกหน่อได้เร็วเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ